สี่ ดิมู ดิมูเป็นเด็กผู้ชายตัวน้อยสุดสดใสแสนน่ารัก เป็นผลงานการสร้างจากศิลปินอายัน ที่อยากจะสื่อสารให้ดิมูเป็นเด็กที่ได้ออกผจญภัยไปในโลกต่างๆ สุดแฟนซีเหนือจินตนาการ โดยจะมีลักษณะตากลม ทรงผมเป็นก้อนเมฆที่รู้จักกันในชื่อ Baby Cloud สุดน่ารักและเป็นเอกลักษณ์ ห้า Cry Baby Cry Baby เป็นคาแรคเตอร์ของเด็กสาวที่มีคราบน้ำตาบนใบหน้าตลอดเวลา แต่มีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เป็นผลงานของศิลปินคนไทยคนแรกที่ได้ร่วมงานกับ Pop Mart คือโมลี่ มด นิสา ศรีคำดี ความหมายแฝงและความน่ารักของ Cry Baby ทำให้อาร์ตทอยชิ้นนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก หก ลาบูบู ลาบูบูถูกสร้างสรรค์โดยคาซิมลัง ศิลปินชาวฮ่องกงที่ได้สร้างชื่อเสียงจากซีรีส์ The Monster ซึ่งลาบูบูเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยหลังจากได้เซ็นสัญญากับ Pop Mart